จะบอกว่านี่ก็คือด้านหน้าก็สวยด้านหลังก็สวยนะครับ กำลังจะตาม ไปดูสถานที่ ถ่ายทำภาพยนตร์ The Chronicle of Narnia เป็นภูเขาน้ำแข็งนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อวานเขียวชอุ่มนะครับ วันนี้เป็นโทนสีน้ำตาล เมื่อกี้ฝนตก ภูเขาน้ำแข็ง โอเค มันคืออะไร หนังเรื่องอะไรนะนุ่น
The Chronicle of Narnia.
โอเค สีขาวๆเป็นภูเขาน้ำแข็ง เป็นไงกันบ้าง ป่วยแต่ใจสู้นะครับพี่เก๋สู้ๆโอเค ว่าไงน้องอาร์ต นิยามของคำว่าหน้าก็สวยหลังก็สวยใช่ไหม ครับ สวัสดีครับพี่โตหัวหน้าทัวร์ของพวกเรา วี ไอ พี มากๆ <laughs> ทั้งเป็นเชฟให้พวกเรา เป็นทุกอย่างให้พวกเรา